สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
นายท่าน ดูสิ ข้าสกัดรถม้าได้หนึ่งคัน แม่นางทั้งสองต้องขอโทษด้วย อะ รถบัสคันนี้เป็นของพวกข้าแล้ว ท่านแม่ข้าไม่ได้พวกเจ้าไปแล้วหรอกหรือ แม่เจ้าเป็นใครเหรอ แย่แล้วเจอจนตัวจริงเขาซะแล้ว อ้ายอย่ามาแตะต้องข้า ข้าเป็นคุณหนูตระกูลเย่าโหเป็นคนของอ่องต้วน นายท่านได้ยินมาว่าคุณหนูตระกูลเย่าโหจะเป็นพระชายาของฮ่องต้วน เงียบไปเลย จะมาดุข้าทำไมอ่ะข้าพูดผิดตรงไหนอ่ะ <laughs> โลกจังแคบซะจริง เยี่ยเปิดสวนก็มีวันนี้กับเขาด้วย คนคนนี้เหมือนว่าจะคุ้นเคยกับอ่องต้วน ดูจากท่าทางการพูดการจาไม่เหมือนโจรธรรมดาทั่วไป พวกเจ้าปลอมตัวเป็นโจรลอบเข้าแคว้นใต้เยของข้าเพื่อตามหาของวิเศษของชนเผ่าเฟืองโบราณสินะ แค่เพื่อตามหาของวิเศษนั้นเจ้ากลับต้องเอาชีวิตมาทิ้งช่างไม่คุ้มค่าเสียเลย หรือว่าเจ้าต้องการที่จะทำลายข้อตกลงการสงบศึกของแคว้น อ๋องโม่เป่ย เขาคืออ๋องโม่เป่ย หูเหยียนเลย ได้ยินมาว่าเขาถือดาบตั้งแต่อายุสามขวบ อายุหกขวบก็เริ่มทำสงคราม เมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มเขาเป็นคนหนุ่มที่มีความกล้าหาญ ยากจะผู้ใดเทียบได้ กองทัพจิ้งจอกอยู่ภายใต้บัญชาของเขาได้สร้างยุคทองแห่งชนเผ่าเร่ร่อน โม่เป่ยและได้รับการยกย่องจากผู้เป็นบิดา แม้ว่าจะพ่ายแพ้กับเย่เป่ยอี้หลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ยังเป็นศัตรูของเย่เป่ยอี้ในสนามรบเสมอ เย่เป่ยสวน เจ้าเองก็เห็นแก่ตัวเช่นกันไม่ใช่เหรอ เจ้าเองก็ตามหาของวิเศษของชนเผ่าเฟิงเช่นกัน ถึงกับต้องสมคบคิดกับหอเทียนจีเลย ข้าได้ส่งสารกลับไปยังโม่เป่ยแล้ว ว่าหากข้าไม่ได้กลับไปอย่างปลอดภัย ให้คนนำจดหมายพ่อแม่เสด็จพ่อให้จัดการเจ้าให้สิ้นซาก มีเรื่องเล่าต่อกันมาหลายร้อยปีเกี่ยวกับของวิเศษชนเผ่าเฟิงทำให้มีกองกำลังลับมากมายแย่งชิงกันตามหาของวิเศษนั้นแต่หาไม่เจอ ต่อมาเรื่องนี้ก็ค่อยเงียบหายไป เหตุใดหอเทียนทีจึงได้หยิบเรื่องเก่านี้ขึ้นมาอีก ทั้งยังปลุกระดมให้ผู้คนออกตามหาของวิเศษนั้นอีกด้วย เขาคิดจะทำอะไรกันแน่ ปล่อยพวกนางซะ และข้าสัญญาว่าพวกเจ้าจะจากไปอย่างปลอดภัย ข้ามีป้ายคำสั่ง พวกเจ้าจะออกไปได้อย่างไม่มีอุปสรรค ไพ่กับสักอันเดียวเรียกได้แค่หนึ่งชีวิตงั้นเจ้าเลือกมา นะ ท่านอ๋องช่วยกันด้วยช่วยกันด้วย อ๋องโม่เปิดได้รับบาดเจ็บไม่น้อย เขาทนฝืนมาโดยตลอด ข้าไม่อยากทำเรื่องฝืนใจตัวเองอีกแล้ว ข้าเลือกนะ นี่มัน